ช่วงสุดท้ายของ เก้าสาม News ครับจะพาไปติดตามประเด็นที่มีรถคันหนึ่งไปจอดนะครับแล้วก็เกิดไฟลุกไหม้ ซึ่งก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดวันนี้นะครับเป็นคลิปภาพเหตุการณ์รถเก๋งจอดติดไฟแดงกลางถนนเกิดระบบไฟในรถเนี่ยนะครับลัดวงจรไฟไหม้นะครับไฟไหม้ลุกเกือบทั้งคันเลยไปติดตามครับ พาท่านผู้ชมไปดูในภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ ที่จับภาพเกิดเหตุรถเก๋งไฟไหม้จากเครื่องใต้ท้องรถจากระบบไฟลัดวงจร ส่งผลทำให้ไฟลุกไหม้รถเสียหายเกือบทั้งคันกลางถนนรัฐการตัดกับนิพัฒน์สงเคราะห์ครับใกล้กับร้านอาณาจักรเบเกอรี่หาดใหญ่ โดยมีชายอายุกว่า ห้าสิบ ปีซึ่งเป็นคนขับกระโดดหนีตายออกมาจากรถได้อย่างหวุดหวิดหลังมีเสียงระเบิดจากหน้ารถก่อนเกิดไฟลุกไหม้ครับได้มีกลิ่นเหม็นไหม้เนี่ยนะครับแล้วก็มีควันไฟพุ่งออกมาจากหน้ารถหลังจากนั้นเกิดเปลวไฟลุกไหม้อย่างเร็วจากห้องเครื่องโดยไม่ทราบสาเหตุ มีพลเมืองดีครับที่ประสบเหตุเนี่ยนะครับได้ประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยจากมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีท่งเสียเสี่ยงตึงหาดใหญ่และรถดับเพลิงเทศบาลนครหาดใหญ่หลังได้รับแจ้งเหตุก็เดินทางมาทันทีที่เกิดเหตุครับ ในที่เกิดเหตุพบนะครับว่ามีรถเก๋งยี่ห้อเฟียส ป้ายทะเบียนกไก่ขีดหนึ่งเก้าเก้าห้านครศรีธรรมราชสีน้ำเงินกำลังลุกไหม้บริเวณหน้าห้องเครื่องขณะจอดรถรอสัญญาณไฟแดงซึ่งห่างประมาณห้าสิบเมตรทำให้รถที่จอดเรียงรายกันต้องรีบถอยออกจากรถเก๋งคันที่เกิดไฟไหม้ทันทีครับส่วนเจ้าของรถยังไม่ทราบชื่อและนามสกุลโดยกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพขณะเกิดเหตุไฟไหม้รถไว้ได้ครับหลังจากเจ้าของกระโดดออกมาพยายามนะครับที่จะเปิดฝากระโปรงหน้ารถแต่ได้ถูกชาวบ้านตะโกนให้รีบถอยออกมากลัวว่ารถจะเกิดระเบิดได้รับอันตรายก่อนจะแจ้งให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงและกู้ภัยเข้าควบคุมเพลิงนะครับไว้ได้ภายใน ยี่สิบ นาที แต่รถได้ถูกไฟไหม้เสียหายไปก่อนหน้านี้ทำให้ภายในห้องเครื่องได้รับความเสียหายทั้งหมดครับ ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ต่างเล่าว่าช่วงนั้นได้ยินเสียงคล้ายกับระเบิดต่างพากันตกใจนะครับว่าจะเป็นรถติดแก๊สจึงไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยทำให้ถนนเส้นทางดังกล่าวเกิดการจราจรติดขัดเป็นทางยาวเลยครับ จากการสอบถามเจ้าหน้าที่กู้ภัยทราบว่าเพลิงเนี่ยนะครับได้ลุกไหม้มาจากห้องเครื่องก่อนจะลุกลามไปยังบริเวณด้านหน้าคนขับ เจ้าหน้าที่กู้ภัยและดับเพลิงช่วยการระดมฉีดน้ำไว้ได้นะครับด้วยความรวดเร็วเบื้องต้นทราบว่าคนขับรถเก๋งคันดังกล่าวเป็นชายอายุราวห้าสิบปีกว่ายังไม่ทราบชื่อนามสกุลก็ได้ขับมาจากสี่แยกโรงปูนถนนนิพัฒน์สงเคราะห์ขับมุ่งหน้าไปทางสยามรีสอร์ทครับตำบลคลองแหเมื่อมาถึงหน้าร้านอาณาจักรเบเกอรี่ รถได้จอดติดไฟแดงก่อนจะมีเสียงคล้ายระเบิดและเกิดไฟลุกจากใต้ห้องเครื่องอย่างเร็วส่วนสาเหตุคาดว่าน่าจะเกิดจากกระแสไฟฟ้าลัดวงจรก็ต้องรอเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.หาดใหญ่นะครับเพื่อที่จะเข้ามาตรวจสอบจากเจ้าของรถเรื่องของรายละเอียดที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์นี้อีกครั้งหนึ่งครับ บางทีเราก็ไม่รู้นะครับขับขับอยู่บางทีเครื่องดับนะครับมีควัน นะครับขึ้นมาจากห้องเครื่องหรือสาเหตุอะไรต่างๆก็แล้วแต่ ด้วยเพราะว่าช่วงนี้อากาศบางทีนะครับในบางช่วงบางตอนในแต่ละวันถ้าฝนไม่ตกเนี่ยร้อนครับอาจจะเป็นอุปกรณ์ รถที่เก่าหรือว่ามีการเกิดการเสียดสีหรือไฟลัดวงจรหลายๆสาเหตุครับก็ต้องดูนะครับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า จะเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่ครับ